มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากคนใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นธุรกิจ แอมเวย์ นะครับ ก็สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วด้วย เรื่องนั้นก็คือการที่จะติดต่อแล้วก็เข้าหา upline แบบเรียกว่าเกาะติด upline เลยก็ว่าได้นะครับ เรามักจะได้ยินคำว่าเราต้องติดตาม downline ใช่ไหมครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะเรียนรู้การติดตาม downline ครับ เราควรที่จะต้องติดตาม upline ก่อน แล้วสิ่งที่เราสามารถทำได้ในการติดตาม upline นะครับก็คือ หนึ่ง ถามเขานะครับว่าเราต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มนะครับหรือว่าเราต้องทำอะไรเพิ่ม สองครับก็เล่าให้เขาฟังครับว่าเราไปคุยกับใครมา เราคุยได้ยังไง แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไง สาม ตอนนี้เรารู้สึกยังไงกับธุรกิจนะครับก็สามารถเล่าให้ฟังได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบนะครับ หรือแม้กระทั่งคนรอบตัวเรานะครับเขาก็จะมีคำแนะนำดีๆให้กับเรา แม้กระทั่งความรู้สึกที่เราอาจจะคิดว่าเราไม่รู้จะทำอะไรต่อดีนะครับ โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยถ้าผมมี downline ที่เขาโชว์ว่าเขาอยากประสบความสำเร็จ แล้วเขาพยายามติดตามเรานะครับผมก็จะรู้สึกว่าเออคนคนนี้เป็นคนที่สอนเขาได้เต็มที่ ส่วนความถี่เนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ควรที่จะต้องมีสักประมาณสัปดาห์ละสองครั้ง ผมคิดว่ามันจะดีมากเลย ถ้าคนที่ทำธุรกิจ แอมเวย์ ตั้งแต่ยังไม่เป็นเปอร์เซ็นต์อะไรเลยนะครับ จนกระทั่งถึงประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นขั้นต่ำนะครับ นี่ยังถือว่าเป็นคนที่ควรที่จะได้รับ การ ถ่ายทอดวิชาจาก upline อยู่นะครับ จริงอยู่นะครับที่ upline เขาจะต้องติดตามเรานะครับ แต่ว่าอยากให้เรานึกภาพอย่างนี้ครับว่า upline หนึ่งคนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับแม่นกที่ในรังนกเนี่ยก็จะมีลูกนกอยู่หลายตัวเลย ซึ่งแม่นกก็จะออกไปหาอาหาร แล้วก็กลับมาป้อนอาหารให้กับลูกนกทุกตัวอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าลูกนกตัวที่ได้รับอาหาร แรกสุดเนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวที่จะต้องโชว์ว่าลูกนกตัวนั้นเนี่ยหิวจริงๆนะครับ ก็คือเป็นลูกนกตัวที่อ้าปากกว้างมากที่สุด